อืมทาเลยค่ะทาสวย
อืมนะ
ๆสวยจังเลย สวยค่ะเอาทาเร็วทาเร็ว
ถ่ายรูปเลย
ทาเอาทาต่อเลยทา น้องทายายปนเส้นเลย
ถ่าย
เออ
ตัวแรกตัวให้
เออค่ะค่ะเอาทาเลยค่ะ
ถ่ายแบบนี้
จ้า
ของแม่อ่ะ
ค่ะ
ของแม่สวยมาก
จ้า ของน้องก็สวยเหมือนกันค่ะ เอาทาเร็วทาเร็วไม่เอิดเดี๋ยวทาเร็ว
ของแม่สวย ไม่เอาหน้านี้เอาหน้านี้
เอา
ข้างนี้
เอาทางูทางูเนาะทางูเนาะนี่งู ทาเลย ทาเลยค่ะ
ระบายตามันก่อน
ค่ะ งองู
นี่ น้องน้องระบายกบก่อนดีกว่า
ไม่ต้องถ่ายเซตทีละหน้าเร็ว
กบไม่มี
ๆเร็วๆจะไปนอนแล้วนะ
อ่างไม่มี
ทางูให้เสร็จก่อนน้อง ทาเรียข้างหน้านั่นไหม
ก็น้อยไว้อันนี้ที่มือ
ไม่เป็นไรเอาทางูก่อนทางูก่อน ทาหน้าเนี่ยเสร็จก่อนเออทางูเอาเลยทาเลย ทา
ก็ทอจานก่อน
เอาค่ะทาแล้วค่ะ ทาได้ละ
ทอดละ
จอจานเนาะ
ค่ะ
เอาค่ะทาเลยค่ะ ทำไมลาว
ก็คือ
ไหน เอาเร็วๆเดี๋ยวมันแหกนะ สตางค์ ทาเร็วลูก
อืม
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
ไม่
น้องทาสีอะไรน้องจะเอาสีอะไร
ที่นี
เอาเอามาทาเลย
้ อยากที่นี่ที่นู่น ที่นู่น ที่ที่ม่วง
เอามาทา อ่ะทา ทาไหน
ค่ะนี้
ทาตัวตาเนอะ
ค่ะ
อ่ะทาเลย ไหน ตาสวยๆเลยอย่าให้ปนเส้นเลย อยู่ในเส้นนี้อยู่ในเส้นอยู่ในเส้น ไหน คนสวยนี่ดูคนสวย ไม่ไหวเร็ว ไปนอนแล้วกันนะ